ท่าน พุทธบริษัท สาธุชนที่เป็นสายบุญของผม คงจะ สอบถามมาว่า วันที่เก้าพฤศจิกายนนี้จะมีงานอะไรที่จะให้ร่วมบุญหรือไม่ ผมมาที่อำเภอนาแกได้ทราบข่าวว่าท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์ท่าน มารักษาการเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดโพชัยบ้านบ้านหนองบ่อ
โพชัยบ้านหนองบ่อ บ้านหนองบ่อ
ก็เลยทราบว่ากฐินของวัดโพชัย
โพชัยจ้ะ
เป็นวันที่เก้าพฤศจิกายน
เก้า เป็นวันทอดจ้ะ
ตั้งวันที่แปด
ตั้งวันที่แปด
แล้วก็ทอดวันที่เก้า
ทอดวันที่เก้า
ท่านพระครูเล่ารายละเอียดเชิญชวน มาร่วมบุญกันครับท่านพระครูครับ
ปีนี้ไม่มีใครจองทอดกฐิน
ครับ
วัดโพชัยบ้านหนองบ่อ ก็เลย
อืม
ส่งพระจากวัดถนนตาลมาจำพรรษาอยู่ที่วัดโพชัยสามรูป
ครับผม
แล้วก็นิมนต์มาเพิ่มเติมอีกสองรูปเป็นห้ารูป
ครับผม
ไม่มีใครจองกฐินก็เลย ติดต่อประสานงานหลานหลานสาว คุณหมอสุธาสินีศรีมณีรัตน์
ครับผม
ให้เป็นต้นเป็นประธานเป็นเจ้าภาพต้น เป็นเจ้าภาพไตรเอก
อืม อืม
แล้วก็ชักชวนชาวบ้านหนองบ่อหมู่หนึ่งหมู่สองเป็นเจ้าภาพร่วมทำต้นกันมา
อืม
จะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรขอให้ได้ผ้าไตรถวายพระทั้งห้ารูปที่จำพรรษาส่วนปัจจัยนั้นเป็นบริวารเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืม ครับ ครับผม ครับผม
ก็เลยชักชวนญาติโยมก็เลยเป็นมติออกมา
อืม
ตั้งวันที่แปดสมโภชวันที่แปดเจริญพุทธมนต์เย็นฟังเทศเย็นวันที่แปดตื่นเช้ามา รวมกันทำบุญตักบาตรที่หอประชุมประจำตำบลประจำหมู่บ้าน
ครับผม
แล้วก็แห่กฐินเข้าสู่วัดโพชัยก็ทอดถวาย
อืม อืม
ในวันที่เก้าจ้ะ
เวลาประมาณ
เวลาประมาณเก้านาฬิกา
เก้านาฬิกา
เป็นต้นไปจ้ะ
ครับผม
ดังนั้นจึงขอเจริญพรเชิญชวนออกตนญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลอยากจะร่วมบุญกับท่านพระครูบวรโพธิวัฒน์
ครับผม
ทอดกฐินณวัดโพชัยบ้านหนองบ่อถวายพระภิกษุผู้จำพรรษาพ้นไตรมาสเป็นเวลาสามเดือนจะได้รับอานิสงส์โดยพร้อมเพรียงกันก็เจริญพรที่
อืม อืม
วัดโพชัยในวันที่เก้าจ้ะ
ครับ ครับผม
เริ่มเวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ผมผมก็จะทำผ้าป่าทางอากาศไม่พิมพ์ซองใครอยากทำกับผมก็โอนตังมาแล้วผมก็จะมาถวายพร้อมกับ
ได้ร่วมบุญกุศล จ้ะ เจริญพร เจริญพร เจริญพร
ผมท่านพระครูเมตตาให้เหรียญหลวงปู่ลิ้น ทีฆายุโก
ทีฆปัญโย
ทีฆปัญโยซึ่งเป็นอาจารย์ที่ท่านอุปถากท่านเป็นพระ
เป็นศิษย์เป็นเณรเป็นเณรอุปถากหลวงปู่
ครับและแล้ว
หลวงปู่ลิ้นเป็นลูกศิษย์
หลวงปู่ลิ้นก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับ
คำพันธ์จ้ะ โคสปัญโย
ผมก็จะมอบเหรียญนี้ให้คนละเหรียญสำหรับท่านที่สมทบปัจจัยมาแต่ท่านใดอยากสมทบปัจจัยแต่ไม่ต้องการเหรียญก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะบัญชีผมก็ขาขาประจำก็รู้กันอยู่แล้วแล้วผมก็จะเอาขึ้นหน้าเฟซปัจจัยก็จะถวายผมก็จะเป็นต้นเขาให้สองสามพันบาทเพราะพระป่าเขาตามศรัทธาเนาะ
จ้ะ ตามศรัทธาจ้ะ
นะครับ
ตามศรัทธาก็เป็นบริวารปัจจัยนี้เป็นบริวารกฐินกฐินจริงๆคือผ้า
ครับ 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 ห้าอ่า
ผ้าที่โยมเอามาถวายพระท่านจะได้ครองผ้าตรงนั้น
ครับ ครับ ครับ
กฐินคือผ้าถวายผ้าตอนนี้ผ้าไตรเราได้ครบเลยทั้งห้ารูปจะเป็นผ้าเนื้อดีด้วยเป็นผ้ามัสลิน
ครับผม ครับผม ครับ
อย่างดีส่วนบริวารนี้ได้มากได้น้อยก็ตามแต่กำลังศรัทธา
แต่แต่บริวารก็สำคัญนะครับ
สำคัญจ้ะ
ถ้าไม่มีบริวาร
ถ้าไม่บริวารก็ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้
ครับผม
ค่ารักษาพยาบาลพระก็ไม่ได้จ้ะ
อืมครับผม
คือเราจะต่อเติมห้องน้ำอะไรที่
อืม
ปฏิสังขรณ์อะไรก็ไม่ได้ถ้าไม่มีปัจจัย
ครับ มาดูแล้วยังมีหลายอันอยู่ครับที่จะต้องมาช่วยกันพัฒ
ที่ คือท่าน